ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ตอนนี้ของยังตั้งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ จะมาอีกช่วงเย็นๆแล้วคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หมูยำก็น่ากิน เดี๋ยวดูกันไปเรื่อย
เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กับ
ๆเสียงจะดังนิดนึง
สิงโต คณะศิษย์หลวงปู่เอี่ยม ศิษย์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะอยู่ฝั่งธนตอนนี้ก็มารับน้ำมนต์นะครับรับน้ำมนต์จากหลวงพี่อ๊อดนะครับก็มาวัดหูช้างนี่ก็อันดับหนึ่งคือณเขาเรียกว่าณหน้าทองนะเขาเรียกว่าเป็นการ
มีของกินเยอะแยะเลยนะคะ นี่เป็นขนมจีน
เมตตามหานิยม นะครับก็สังเกตได้นะครับ
ตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะเพิ่ง 5โมง
วันธรรมดานี่
ยังไม่เลิกงาน
ลูกศิษย์ลูกหามาลดน้ำเขาเรียกว่ามาอาบน้ำมนต์กันนะเป็นร้อยวันหนึ่งเป็นร้อยนะหลวงพี่ออสก็บอกว่าวันนี้นะครับก็มีการเจิมหน้าผากนะครับเมตตามหานิยม นะครับแล้วก็ปิดทองเจริญนุสมนต์นะครับหลวงพ่อถีหลวงพ่อโสธรแล้วก็หลวงพ่อ วัดไร่ขิง นะครับส่วนวัตถุมงคลนะครับก็มีตะกรุดโภคทรัพย์นะครับท้าวเวสสุวรรณ
ของกินเยอะมากนะคะ
นะครับก็ โดย นะครับ การปลุกเสกนะครับการบริกรรมคาถา
มีไส้กรอกยักษ์
นะครับโดยพระครูสุวรรณ โชติวุฒิขันติโกนะครับหลวงพ่อตี
ไม้ละ 25 บาท
แล้วก็ หลวงพ่อหลวงพี่ประหลัดอภพลหรือหลวงพี่ออสนะครับก็จะคอยดูแล นะครับ มาวัดหูช้างหลวงพี่บอกว่าไม่ได้มีค่างวดหรือข้อ อะไรมากมายโอเคเดี๋ยวโปรโมทให้เลย
ลูกชิ้น
นะครับ คณะสิงโตมังกรศิษย์หลวงปู่เอี่ยม วัดหูช้างถ้าท่านไม่มีเบอร์ติดโทรติดต่อกำนันเทพเลยนะติดต่อกำนันเทพหรือหลวงพี่ออสเนี่ยจบเลยราคากันเองนะอันนี้ที่วัดนี่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้หาไม่ได้จ้างแต่มาด้วยความศรัทธานะครับมาด้วยความรักนะครับแล้วก็ความเมตตา
นี่ยำ นี่ ซูชิ
ไปไหนมาไหนหลวงพี่ออสหลวงพ่อตี มีความรักความเมตตา
การละเล่นจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
ให้กับลูกๆหลานๆ ไม่ว่าจะเป็นปีพาทย์
กลางคืนมีดนตรีนะคะ
เป็นคณะสิงโตคณะมังกร หรือว่าการแสดงต่างๆหรือว่าเครื่องเสียง
ของเล่นเด็กอยู่ทางโน้น
หรือว่าเต็นท์นะหลวงพี่ออส
นี่ปลาหมึกย่าง
บาทเลยค่ะพี่ย่างอร่อย10 บาทด้านนี้เลยค่ะ
มองไม่เห็น
บาร์บีคิว บาร์บีคิวไม้ละ10 บาท
10 บาท10 บาทเลยจ้ะพี่ เท่าไหร่คะ ไก่100จ้ะของคุณพี่
มีวุ้นผลไม้
ครับก็เสียงปรบมือให้กับคณะมังกรและสิงโต ศิษย์หลวงปู่เอี่ยมนะวัดหนังย่านฝั่งธน
เดี๋ยวเอาอย่างนี้อย่างเดียวกล่องหนึ่งนะ
นะครับก็เป็นงานเปิดพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับก็
เดี๋ยวมาเอา
ทีนี้เริ่มงานได้เลยนะท่านที่ตอนนี้หลวงพี่ออสนะขึ้นมาบนประลัมพิธีแล้วเรียนเชิญนะเรียนเชิญขึ้นมาบน ประลัมพิธีได้เลยนะครับก็จะมีการเจิมหน้าผากนะเป็นการ เขาเรียกว่ารับนะครับรับพรรับความเมตตามหานิยมนะครับหลวงพี่ออสบอกว่า ท่านที่อยากจะ
ผัดไทย
ได้ ครับก็เชิญเอาเงินใส่นี่100เดี๋ยวมีสายสิญจน์เบี้ยแก้ชงแล้วก็หลวงพี่ออสก็จะบอกว่ามีท้าวเวสสุวรรณ
ขนมเบื้องนะคะไส้เยอะมาก
ให้อีกหนึ่งองค์นะทำบุญ100 บาทหรือว่าท่านวันนี้ลืมมาแบงค์ร้อยมาแบงค์ ตามกำลังศรัทธาใส่ตะข้องไว้นั่นแหละวันนี้100 บาทเดี๋ยวบอกหลวงพี่หนูทำบุญแล้วนะคะ100เดี๋ยวหลวงพี่ให้ ท้าวเวสสุวรรณ นะท้าวเวสสุวรรณด้วยเดี๋ยวก็ เจิมหน้าเสร็จรับท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เอาเงินใส่ตะข้อง วันนี้หลวงพี่บอกว่าวันนี้หลวงพี่ไม่จับเงินแต่ใส่ตะข้องได้ ก็ใส่วันหนึ่ง2ตะข้องพอแล้วอย่าไปใส่เยอะ
ขนมเด็กนะคะเนี่ย ใส่เข็มฉีดยาแปลกดี
นะ เดี๋ยวรับพรรับอะไรให้เรียบร้อยนะท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็เชิญ
ขนมเด็กๆนะคะ
เข้าคิวหรือ
ไม้ละ10
ว่านะจะนะไป
นี่วุ้นเยลลี่ตักเอง
ปิดทองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับเสร็จแล้วค่อยมาเจิมหน้าผากนะด้านบนศาลานี้ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะตามกำลังศรัทธาพุทธังเอาสตังใส่ตู้ใส่ตู้นะ
ข้าวหลามก็มี
ธัมมังสตังใส่ตู้นะครับสังฆังไปซื้อฟรีมากนะครับ ก็เชิญเลยท่านเดินทางมาถึงแล้วส่วนตรงนู้นโต๊ะคณะกรรมการ ไอเราก็ไม่รู้ว่า
นี่เป็นอาหารสำเร็จ
มีราคาวัตถุมงคลเท่าไหร่นะเดินไปเลยสอบถามเอาออกให้ผมเดินเลยเนาะ <laughs> นะครับก็จะมี
เอาหอยทอด
ดีจ้า
หอยทอด เดี๋ยวกินหอยทอดกันค่ะ
อยากกินเยอะจัง
นี่สั่งทานได้ที่นี่เลยนะคะ ส่วนข้างในก็คือประลัมพิธี ถ้าใครอยู่ใกล้ก็เชิญมาได้นะคะ มีถึงวันที่5ค่ะ เจอหลวงพี่อ๊อดเจิมหน้าผากให้นะคะ ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องย่าแดงพาเที่ยวตลาดด้วยนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
มีข่าวดีประชาสัม